สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง อุณรุทวรรณกรรมท้องถิ่นภาคใต้ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาว Jirapankg7 สอง นางสาวประภาสิริ จันทร์ภักดี สาม นางสาวภานุมาศ เฉยกลาง และ สี่ นางสาววนิดาแฝงบุญค่ะ มีพญายักษ์อยู่ตนหนึ่งครองรัตนานคร ชอบทำตัวพาลก่อความเดือดร้อนแก่เหล่าเทวดาและนางฟ้า เหล่าเทวดาและนางฟ้าบนสวรรค์นั้นทนไม่ไหว จึงต้องนำเรื่องนี้ไปทูลบอกพระอิศวร ให้พระอิศวรช่วย พระอิศวรจึงได้ทูลเชิญพระนารายณ์อวตาร ลงไปเกิดในเมืองนลงกา ซึ่งมีพระนามว่าพระบรมจักรกฤษ มีมเหสีชื่อจันทมาลี และมีโอรสชื่อไกรสุต พระไกรสุตนั้นต่อมาก็ได้อภิเษกกับนางรัตนา มีโอรสชื่ออุณรุท อุณรุทนั้นก็ได้อภิเษกกับนางศรีสุดา ครั้งหนึ่งท้าวกุมภารได้ทำอุบายลอบเข้าไปชมนางสุจิตรา มเหสีของพระอินทร์ โดยปลอมตัวเป็นพระอินทร์ เมื่อนางรู้ว่านั่นไม่ใช่พระอินทร์แต่เป็นท้าวกุมภาร นางก็รู้สึกแค้นเคืองท้าวกุมภารเป็นอย่างมาก จึงต้องการไปจุติบนโลกมนุษย์เพื่อแก้แค้น พระอินทร์จึงได้พานางไปขอเข้าเฝ้าพระอิศวร และนางก็ได้รับเทวบัญชาให้ไปเกิดในดอกบัว ครั้นพระฤาษีสุทธาวาสมาพบเข้าก็ได้เก็บนางไปเลี้ยง โดยตั้งชื่อว่านางอุสา ต่อมาท้าวกุมภารและนางไวยกาก็ได้มาขอนางไปเลี้ยงดูเป็นธิดาบุญธรรม อยู่มาวันหนึ่ง อุณรุทพานางศรีสุดาไปประพาสป่าเพื่อล่าสัตว์ พระอินทร์ได้ให้มาตุลีแปลงเป็นกวางทองมาหลอกล่อนางศรีสุดา นางศรีสุดาก็เกิดความอยากได้กวางทองนั้นเป็นอย่างมาก จึงได้ให้พระอุณรุทได้ไล่จับกวางทองตัวนั้น กวางทองตัวนั้นก็แซงหนีไปในทางที่พระอุณรุทสกัดอยู่ พระอุณรุทจึงได้ให้นางศรีสุดากลับเมืองไปก่อน ส่วนพระองค์นั้นจะได้จับกวางทองต่อไป โดยมีราชบริพารส่วนหนึ่งตามเสด็จ จนได้พักแรมอยู่ที่ใต้ต้นโพใหญ่ ก่อนบรรทมพระอุณรุทได้บวงสรวงขอพระไสยเทพารักษ์ พระไสยเทพารักษ์ก็ได้เกิดความเมตตา จึงอุ้มไปสมกับนางอุสา แต่สะกดไว้ให้ทั้งสองคนนั้นพูดกันไม่ได้ รุ่ง พระไสยเทพารักษ์ก็ได้อุ้มพระอุณรุทกลับมาไว้ที่เดิม พระอุณรุทคร่ำครวญหานางอุสาเป็นอย่างมาก จนพระพี่เลี้ยงต้องพากลับเมือง ฝ่ายนางอุสาเองก็เศร้าโศกเสียใจถึงพระอุณรุท นางสุภรักษ์พระพี่เลี้ยงจึงอยากรู้ว่าชายผู้ใดกันที่นางอุสานั้นหลงรัก จึงเข้าไปวาดรูปเทวดาและกษัตริย์มาให้นางชี้ตัว ครั้นเมื่อทราบว่าเป็นพระอุณรุท นางสุภรักษ์จึงรีบหอบลูกพวกมนุษย์มาให้นางอุสา จนทศมุขน้องชายของนางอุสารู้ ก็นำเรื่องนี้ไปบอกท้าวกุมภาร ท้าวกุมภารจึงได้ให้ท้าวกำพลนาคซึ่งเป็นสหายมาร่วมรบกับพระอุณรุท ท้าวกำพลนาคก็ได้จับพระอุณรุทรัดไว้ ในขณะที่พระอุณรุทหลับ ก็นำไปประจานที่ยอดปราสาท เทวดาทั้งหลายทราบข่าว ก็พากันไปกราบทูลพระบรมจักริด พระองค์ก็ทรงครุฑมาเพื่อที่จะช่วยพระอุณรุท แล้วจึงพาพระอุณรุทนั้นไปอยู่กับนางอุสาที่ปราสาทของนาง เมื่อท้าวกุมภารทราบ ก็ยกทัพมาล้อมปราสาทของนางอุสาไว้อีก พระอุณรุทท้าท้าวกุมภารไปรบกันที่เขาอัญชัน จนพระอุณรุทนั้นสามารถปราบท้าวกุมภารลงได้ นั้นพระอุณรุทกับนางอุสาก็กลับเมืองเพื่อไปครองเมืองณลงกา เมื่อนางศรีสุดาเห็นเข้า ก็เกิดความหึงหวงพระอุณรุทเป็นอย่างมาก แต่ก็สามารถคุยกันจนประนีประนอมได้ ต่อมาพระอุณรุททราบข่าวจากพรานป่าว่า พบช้างเชือกสำคัญ จึงเสด็จออกคล้องช้างพร้อมไพร่พล ครั้นพระอุณรุทไปคล้องช้าง ก็ได้นางกินรีทั้งห้ามาเป็นชายา และปราบวิทยาธรชื่อวิรุณเมฆลงได้ ต่อมาพระอุณรุทก็ได้ลานางกินรีทั้งห้า และไปคล้องช้างกลับเมือง ไปครองเมืองอย่างมีความสุขต่อไป
สาระของเรื่องนะคะ บทละครเรื่องอุณรุทซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยเป็นนิทานที่รู้จักกันดีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะ ราวรัชกาลสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ มีโครงเรื่องและเนื้อเรื่องที่สนุก โครงเรื่องที่สำคัญของเรื่องนะคะ พระนารายณ์อวตารลงมาเกิดเพื่อปราบยักษ์หรือพญากรุงพาน ส่วนนางสุจิตราลงมาเกิดเพื่อแก้แค้นพญากรุงพานค่ะ พระไสยเทพารักษ์ได้อุ้มพระอุณรุทไปสมกับนางอุสา
บทสรุป บทละครเรื่องอุณรุทมีความไพเราะ มีทั้งบทรัก บทโกรธ บทเศร้า ผู้แต่งสะท้อนสังคมในด้านต่างๆ เช่น ด้านการปกครอง การปกครองโดยหลักทศพิธราชธรรม ซึ่งเป็นธรรมของพระเจ้าแผ่นดินในการปกครองบ้านเมือง สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องเวรกรรม ความเชื่อเรื่องเทพเทวดา และประเพณีในโบราณกาลอีกด้วยค่ะ สำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ